ภายในงานพระครูภาวนานันทวิเทศท่านประธานสงฆ์นำจุดประทีปโคมไฟ ทั้งยังได้นำสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายทิพยบุปผา โดยมีกัลยาณมิตรหนูพรเรเยส และกัลยาณมิตรดวงดีดารานุวงศ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายกองบุญบูชาข้าวพระ มีกัลยาณมิตรดวงใจ กัลยาณมิตรแสงเพชรมณีราช เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีบูชาข้าวพระ นอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายโคมมาฆประทีป โดยมีกัลยาณมิตรภิรมย์และกัลยาณมิตรเพ็ญศรีภูมิเหล่าแจ้ง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสุภาพร พันพิบูล และกัลยาณมิตรดำดวน วงทอง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีกล่าวคำถวายลูกนิมิต โดยกัลยาณมิตรผาดีจันทบัวศรี และกัลยาณมิตรสมศรีจันทบัวศรี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่าสหวาระเดือนเกิด โดยมีกัลยาณมิตรสารสินศรีสุขพานทอง และกัลยาณมิตรดอกแก้วโลวัน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าไตร วางบนแท่นพิจารณาผ้าป่า ส่วนคณะสงฆ์ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นคณะเจ้าภาพร่วมบุญลูกนิมิต ได้รับแผ่นทองจากท่านประธานสงฆ์เพื่อร่วมปิดแผ่นทองลูกนิมิต 4 ลูก นอกจากนี้คณะเจ้าภาพยังได้ร่วมกัน ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ